สถุลRshop ร้านรับฟาร์ม map Blox Fruits คิงพีทและโลกูน โดยมี rate ราคาตามนี้ครับผม สวัสดีครับผมวันนี้วันนี้อยู่กับผมเองนะฮะ AutoXD นะครับผมวันนี้เนี่ยอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะฮะ ดูเนี่ยเนี่ยติดๆขัดๆนะโอเค ด้วยสาเหตุบางอย่างนะฮะ เพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุอะไรนะเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวตัวนี้นะฮะ ซึ่งมันชื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวได้ตัวมันมาเดี๋ยวก็รู้ชื่อเองนั่นแหละฮะแต่รู้แค่ว่ามันมาจากเรื่อง Fate Stay Night ครับผม มาสุ่มกันเลย เราจะสุ่มจนกว่าจะได้นะฮะ โอเคไป คุณผู้ชมฮะเป็นไปได้วะที่สุ่มครั้งแรกแล้วมันจะได้ ไอ้เหี้ยเป็นครั้งแรกเลยมั้งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหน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  นี่ชื่อเลสเซอร์วันนะฮะ ส่วนในการ์ตูน ชื่ออะไรไม่รู้นะฮะ Emiya มั้ง นะ น่าชื่อ Emiya จำไม่ได้อะเอมิอะไรสักอย่างอะนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปรีวิวกันดีกว่า อ่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวเอาแทนโบลี่นะโบลี่โดน nerf นะโดน nerf เรื่องเงินไปแล้วเรียบร้อยนะฮะบอกได้แค่นี้นะฮะ โอเคเราจะรีวิวกันแบบแล้วเอาหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวตัดตอนที่อยู่ในเกมกันเลยดีกว่าโอเคตอนนี้เข้าสู่ตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะ Emiya เนี่ยใช้เงินแค่ห้าร้อยเองอุ้ย เป็น เอ โอ อี ด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอา normal นะเอา normal เอา normal พอนะฮะ แล้วผมลองหาข้อมูลมาก่อนที่เกมจะโหลดมา มันเป็นเหมือน Archer นะฮะ เป็นสงครามอะไรของมันก็ไม่รู้นั่นแหละเพราะไม่ได้ติดตามเรื่อง Fate นะฮะดูแค่ Fate ภาคเดียวเองมั้งนะ ดูแล้วมันก็เนื้อเรื่องงงๆเพราะดูมันเรียงภาคไม่ถูกจริงๆอะ <laughs> นะโอเคเดี๋ยวเอาไปวางไปก่อน ว้าว damage เก้าสิบแต่ภาพไม่โหลด โอเค damage เก้าสิบนะฮะ ระยะอยู่ที่ยี่สิบสอง เอฟ พี เอ อยู่ที่ สี่จุดห้า ดูสิโหดไหมนะฮะ มันต้องโหดแหละมันแค่เอ้ยเดี๋ยวลืมเปิดเอฟเฟกต์ลืมเปิดเอฟเฟกต์ เออนี่ ท่าอะไรวะเนี่ย ดูใหม่สิ What the heck เออนั่นแหละเอาว่าเดี๋ยวอัพไปเรื่อยๆอัพได้กี่ขั้นไม่รู้ เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู เฮ้อ กูละกลุ่ม โอเคเดี๋ยวอัปเกรดเป็นขั้นต่อไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะดูดิไอ้ Lighting Summon อะไรนั่นน่ะ เป็นยังไงเอ่ยมันต้องเกี่ยวกับสายฟ้าแน่นอนนะฮะ มาออกมาเลยออกมาเลย ไหนดูซิ ว้าว มาอย่างงี้เลยเลย ชึบ ว้าว เฮ้ยเท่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  เท่ เฮ้ยเท่อยู่นะเท่อยู่นะ เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูขั้นต่อไปกันเลยดีกว่า อันนี้นะจะเป็น เอ โอ อี แบบใหม่ครับผมซึ่งมันใช้งานยังไง ไม่รู้นะฮะ ประมาณว่าใครที่แม่งอยู่ในวงเนี้ยเท่านั้นมึงโดนอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่าแต่ในเนี้ยจะไม่เขียนว่าเป็น เอ โอ อี นะครับผม ซึ่งสำหรับผมเนี่ยมองว่าแบบ เอ โอ อี อยู่เนี้ยมันใช้ได้นะจริงๆมันก็ไม่ได้แย่นะ อ่า เอาฟูมาแล้วเอฟเฟกต์มึงนี่ก็ใช้ได้เนี่ย เอื้อ ชุบ โอเคเดี๋ยวจะอัพขั้นต่อไปกันเลยนะครับผม รอสักครู่รอสักครู่ โอเคเดี๋ยวจะอัพขั้นต่อไปกันเลยนะฮะ ซึ่งเอฟเฟกต์มันไม่ได้เปลี่ยนหรอกเพราะมันไม่ได้เขียนไว้ มันก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ แต่เนื่องด้วยว่าจำนวนเงินเนี่ยมันใช้ประมาณมันใช้อยู่ที่ สองพัน แล้วอัพได้อีกสองขั้นนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งครับผม โอเคตอนนี้อ่ะอัพได้อีกขั้นหนึ่งละ Enchant Enhance เออนั่นแหละเอาเป็นว่าอัพไปเดี๋ยวก็รู้เองอะ โอ้โหก็มาเป็นแบบนี้ <laughs> ก็คิดถูกคิดผิดวะเนี่ย เฮ้ยแต่ damage ใช่ย่อยนะ สองพันเก้าร้อย นะ สองพันเก้าร้อย คือ มันลดไอเนี่ยลดระยะ โอ้โห ตอนแรกก็เท่นะ แต่อันนี้เนี่ยดีอย่างเดียวคือ damage มึงเยอะแค่นั้นแหละ เอาเป็นว่า ไม่ต้องตัดอะเพราะว่าเงินมันจะถึงอยู่แล้ว <laughs> มัวแต่พูดนะฮะ Special Lighting Storm กันเหรออ่าเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง Special Lighting Storm เอาอัพไปเลย อ๋อเราต้องเป็นคนกดใช่ไหม เฮ้ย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  มึงเล่นโดนทั่วแมปแล้วมั้ง เฮ้ย เฮ้ยไอตะกี้นี่แม่งหายหมดเลยนะฮะผมเห็นนะฮะคือปกติเนี่ยเกมนี้เนี่ยอย่างที่หลายๆคนรู้กันนะฮะว่าก่อนมันจะ ก่อนที่ตัวนี้จะโจมตีเนี่ยมันจะลด damage พวกนี้ไปแล้วนะเออต้องเข้าใจกันด้วย เฮ้ยเอ้ยแต่จริงๆตัวมันเท่นะเว้ย เฮ้ย ต้องไปดูมั่งแล้วเรื่องนี้ ซึ่งเรียงภาคไม่ถูกนั่นแหละ ก็เลยดูไม่ออกเนี่ยภาคเนี่ยมันภาคไหนนะ เรียงไม่ถูกอะ่ะ ก็เลยงงหมดแล้ว แต่ก็ช่างแม่งไปเถอะ ช่างแม่งไป นะฮะ เอาเป็นว่าผมจะบอกให้ว่าตัวมันอะโคตรเท่นะฮะ เท่มากอะเท่แบบ สุดๆอะเอาเป็นว่าคลิปเนี้ยมีประมาณนี้ครับผม เพราะว่าตัวมันเท่เกินไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวมีการรีวิวอีกแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะฮะ คลิปหน้าเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย